อยู่แล้วหนมโหนด นี่ครับนะหนมโหนด V หนึ่ง นะ กับหมายอย่างนี้นะครับไซส์ไม่ใหญ่ นะครับนะนะนี่ โอ้โหไซส์แว้นๆมากเลย นะครับกบยางรุ่นหนมโหนด V หนึ่ง นะครับนะนะมีตัวเป็นโดนนะครับไซส์แว้นนะนี่เบ็ดหนึ่งโอนะครับ นะอ่านี่ก็ฝากผลงานด้วยนะครับกบยางรุ่นหนมโหนด V หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวถ้าพับนิ่งเลย